สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้กำลังแต่งตัวจะเตรียมตัวไปฉีดวัคซีนเข็มแรก ที่โรงพยาบาลเมืองพัทยานั่นเองนะคะ เราตามเขาไม่ทันแล้วนะคะ เพราะว่าเรามีโรคประจำตัวด้วยเป็นภูมิแพ้นะคะ แต่ว่าเราจะเริ่มวันนี้แล้วค่ะ เราก็เลยใส่เสื้อแขนสั้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเปิดง่ายๆนะคะ แต่ว่าเรามีฮิญาบแบบนี้
ด้วยทางที่ฝันเพื่อวันที่หวัง
ผืนใหญ่ยาวแบบนี้เลยนะ คลุมถึงแขนนะคะ
ให้ความทุกข์เป็นเหมือนดัง
และ2 วันมานี้เราทำคลิปเล่นๆนะคะ เป็นคลิปคลุมฮิญาบสวยๆนะคะ
กำลังใจ
ต้องขอโทษด้วยที่ใส่สั้นนะคะ นุ่งสั้นห่มสั้น เสื้อแขนสั้น กางเกงขาสั้น เพราะว่าเราอยู่บ้านนะคะ ไม่ได้ไปไหน นั่งเล่นอยู่หลังบ้านกับเพื่อนๆ คุยกันสนุกสนานนะคะก็
หากคนเคียงไกล
สบายๆนิดนึงค่ะ อากาศมันค่อนข้างจะอบอ้าวนิดนึงนะคะ ฝนตกลงมาบ้างแล้ววัน2วันนี้แหละ
ด้วยทางที่ฝันคืนวันผ่านมา
ตอนนี้เราเตรียมตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปกับพี่ชาย2 คนนะคะ
จากเด็กตัวน้อยบ้านนา
ไป สมัครมาเมื่อวานได้คิววันนี้ 9 โมงถึงบ่าย 3 โมงนะคะ เราก็จะออกจากตรงนี้ประมาณเที่ยงนั่นเอง
จากป่ากัน เข้ามา ใส อยู่กลางเมืองใหญ่ทำ
ฮิญาบคลุมยาวแบบนี้นะคะ ของเรามี2ชิ้นนะคะ มีสีเผือกอีก
อีกไม่นาน
มีสีเผือกแล้วก็มีสีดำนั่นเอ
ทางบ้านเราคงสบา
ง แต่ว่า
ย
เราจะต้องมีเข็มกลัดเอาไว้
เลิกงานวันผ่านกลับบ้านก็พักเอนก
เผื่อใส่ แม สเรามีแบบหลายแบบนะคะ เราจะไม่ใส่แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าวันนี้เราจะใส่แบบนี้นะคะ
ร้องไห้ด้วยความคิดถึง
แต่งตัวเสร็จแล้วเราก็จะออกไปหาเพื่อนข้างนอก เตรียมตัวนะคะ
จากไม้หวนคำหนึ่ง ได้เพียงรำพึง คิดถึง
ก็มีความสุขกับชีวิต
หน้า
ของเราไปค่ะ ช่วงนี้ก็อยู่ในโหมด แก้ปัญหาครอบครัวนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีปัญหากันนิดหน่อยนะคะ แต่ก็ไม่ใหญ่โตอะไรมากมายหรอกค่ะ ก็เป็นเรื่องของ บุพเพอาละวาด <laughs> คู่กันแล้วก็ไม่แคล้วกันนะคะ วันนี้เราเอาสีเทามาใช้แมทชิ่งกับสีดำนะคะ กางเกงก็สีเทา เสื้อก็สีเทานะคะ แล้วก็ใส่ถุงเท้านะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเขาเปิด ฉีดยาจะได้เปิดง่ายๆไง ถ้าใส่แขนยาวเดี๋ยวมันจะลำบาก อย่างนี้ก็ได้แล้วนะคะ
พักเอนกาย
อัสสลามุอะลัยกุม อินชาอัลเลาะห์นะคะ ขอให้อัลเลาะห์คุ้มครองทุกคนเลย อันนี้เราก็จะมีถุงเท้า ใส่ถุงเท้าก่อนนะ
จากดินกลิ่นหญ้า
เราแต่งตัวเตรียมตัวออกไปข้างนอกกัน แล้วก็เดี๋ยวเราจะไปกับพี่ชาย2คนนะคะ แต่ยังไม่ทราบว่าใครจะพาไป เพราะว่าเราต้องระวังตัวนิดนึงนะคะ ฉีดวัคซีนแล้วไม่รู้จะอาการเป็นยังไงนะ
หน้าป่า
โอเค แล้วก็ใส่แมสแล้วก็
ด้วยทางที่หวังจริงจังไม่ถอย